น้ำแดงเป็นสนิม
นี่ก็เป็นปั๊มหอยโข่ง700 กว่าวัตต์ ล้างบ่อน้ำบาดาลด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นการล้างบ่อ เพราะว่าน้ำไม่มีน้ำไม่ขึ้น แล้วก็ยัง เป็นภาพนะครับซ่อมปั๊มน้ำซัมเมอร์500 วัตต์นะครับซึ่ง ปั๊มมีปัญหานะครับ แล้วก็ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ500 วัตต์ นะครับ ซึ่งเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน3แผงนะครับ300 วัตต์จำนวน3แผงนะครับ
ตัวนี้ซื้อเลย
ก็จะมีชาวบ้านนะครับซึ่งผมได้สอน
ไปเลย
นะครับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับระบบ
เออเออ
โซลาร์เซลล์22 โวลต์นะครับจำนวน1แผงนะครับ น้ำลึก
แต่ว่าถ้าเอาบักตัวนั้นมาลองก็ได้อยู่ได้ล่ะ
20 เมตร นะครับ
อาจจะได้
แผง300 วัตต์
แต่ว่ากระแสมันไหลผ่านสูงบ่
หย่อนลงไป
ย่านมันใหม่โอกาสเอามาลอง มันเป็นมอเตอร์นะครับ
2 ท่อน นะครับท่อ
ไฟมันบ่นิ่งมันกินกระแสหลายมอเตอร์
2ท่อน นะครับ
ลงไป นะ ตามคอครับคอ มันคอซีผมเลยครับโอ้ยทอหาผมได้นี่
ตอนนี้ก็มีการ
เลิกอยู่เลยครับ
ทดลองผ่านแบตเตอรี่
ไปบ่ได้หรอกครับ
ลงอีกเลยวะ
ก่อนนะครับ
ได้มันคอครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ต่อตรงเข้าสู่แผง
มันเป็นคอ ทอ
โดยตรงนะครับ ถ้าต่อเข้าสู่แผง
นี่ฟังเสียงน้ำ
เฮ้ย
โดยตรงก็
เบิ่งน้ำในห้องน้ำ
อาจจะนะครับ
เลยครับเลย
ทำให้ช็อต
บอกว่าอวยน้ำ
นะครับเนื่องจากกระแสยังไม่
หลายอย่างอยู่ครับ บ่เป็นหยังทดลองเอา
ต่อระบบ
ลองให้มันให้น้ำไปทางอื่นเด้อ
มัดมาเลยครับเอาเสือกมัดเลยเอาเสือกมัดเลย
การต่อระบบยังไม่เรียบร้อยนะครับ
อาจารย์ลบวันนี้เอาเสือกมา
แบตเตอรี่ก็เป็นระบบแบตเตอรี่ 12 โว
นี่ต่อมาเฮ็ดคือยังมึงไฟรถ
เพราะว่าระวังน้ำมันสิ
ลต์นะครับ
นะครับสายต่อบัดนี้ บัดนี้ต่อ
มัดเสือกไว้นี่ บวกเสือกบ่มัดไว้บ่ได้
บวกได้ครับเด้อ
เสือกขาวนี่ใส่บวก
ครับผม
สายไฟไม่มีก็ใช้สายที่จำเป็นก่อน ก็
บวก
ต่อเข้าบวก
เอาน้ำ
กับบวกลบกับ
แม่นครับถูกแล้ว
ใส่ทีขี่บ่
ลบธรรมดาตามปกตินะครับ
นี่ข้าว นี่ตะกี้โอ้ยเปียกเลยครับเปียกเลยอาจารย์
เปียกเด้อระวังเปียกระวังน้ำ
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
ท่าน
<laughs>
ก่อนจะต่อต้องดู
นะบ่
บ่เหี่ยงวะ
ให้แน่นอนก่อนนะครับว่า
บ่เหี่ยงเลย
โอ้หอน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 เดี๋ยวขออนุญาตผม
ขั้วบวกขั้วลบ นะครับอาจจะทำให้
เอา
เอาขีดครับขีดมา
ปั๊มน้ำมีปัญหาได้นะครับ
บ่ขึ้นมันบ่ครับ เอาเขียน ตัวนี้
สายไฟถ้าเป็น สายไฟ
เลยลงเลย
2 in 1 เนี่ยจะดีนะครับ
ครับ
หมายถึงว่า
เออเออ
ไส้สองไส้ ไส้สองเส้นอยู่ใน
ใช่
สายเดียวกันนะครับ
แต่ว่าถ้าเอาบักตัวนั้นมาลองก็ได้อยู่ได้ละ
อันนี้ก็
อาจจะได้
ไม่มีนะครับเอาอุปกรณ์ที่มีใช้ให้จำเป็น
แต่ว่า กระแสมันไหลผ่านสูงบ่อนั่นนะย่านมันใหม่โลกาเอามาลอง
ให้มากที่สุดนะครับ
มันเป็นมอเตอร์นะครับ
แบบพอเพียง
ไฟมัน กินหลายรอบ
นะครับ พาชาวบ้านทำอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับ
นะ
สอนออกแบบระบบ
ครับพอครับพอ
โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มนะครับ
ทอสี่ผมได้ครับโอ้ยทอหาผมได้นี่
ทั้งชุดนอนนา
เลิกอยู่ได้ครับ
บอกไปบ่ได้บ่
ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
ลงอีกเลยวะ
ได้
นะครับระบบ 24 โวลต์นะครับจำนวน
มันคอครับ ค่าคอ มันเป็นคอ
แผง 1 แผงนะครับ300
ทอ
วัตต์นะครับ
นี่ฟังเสียงน้ำ
เฮ้ย
เบิ่งน้ำแล้วฮอดน้ำ
ลงเลยครับลงเลย
ผมบอกว่าอวยน้ำนี้ดี
หลายอย่างมีบ่ครับ ว่าเป็นหยังทดลองเอา
จะลองให้มันให้น้ำไปทางอื่นเด้อ
มัดมาเลยครับเอาเสือกมัดเลยเอาเสือกมัดเลย
แล้วก็สอน
จานลบวันนี้เอาเชือกมัด
วิธีการนำ UPS คอมพิวเตอร์มาทำ
ต่อมาเฮ็ดคือยังมังไฟรถ
เพราะว่าระวังน้ำมัน
เป็น อินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟ
เอาครับสายต่อบัดนี้
12 โวลต์มา
แผนกต่อ
มัดเชือกไว้นี่
เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับใช้ไฟ
บอกนะครับเด้อ
จากแบตเตอรี่นะครับ
เอา
ครับผม
เปิดพัดลมเปิดเครื่องไฟฟ้าได้นะครับ เรียกว่าชุดนอนนาระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
เอาน้ำปู
แมนครับถึงแล้ว
ใช้ทีขี่บ่
จับเอา
ทำให้ชาวบ้านนะครับ
ข้าว
ที่
เปียกโอ้ยเปียกเลยครับเปียกเลย
เปียกเด้อระวัง
มา
อยู่
เปียก
แล้วมาแล้ว
ห่างไกลเสาไฟฟ้านะค
ระวังน้
<laughs>
รับ
ำสั้นน่ะ
สามารถ ทำชุดนอนนาได้เองนะครับโดย
บ่เหี่ยงวะ บ่เหี่ยงนี่
โอ้หอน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 มือเดี๋ยวขออนุญาตผม
นำอุปกรณ์อยู่รอบ
เอา
เอาขีดครับขีดมา
บ้าน
เดี๋ยวเอาเครื่องมือมา
นะครับที่มีอยู่นำมา
มาขึ้นมันบ่ครับ
ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็น้ำออก
ใช่ก็บ่ได้อยู่
บ่ไหล
แล้วนะครับ
มาครับมา
ต่อออกจากแบตเตอรี่นะครับยังไม่ได้ต่อเข้า
กัน
ท้ายวีโอนี่
สู่แผงนะครับต่อออกจากแบตเตอรี่เฉยๆนะครับ
ทำวิดีโอนะครับทั้งอัน
ใช่ก็บ่ได้อยู่
แบตเตอรี่เนี่ยก็ยังไม่เต็ม
บ่ไหล มาครับมา
นะครับ ชาร์จยังไม่เต็ม
กันทุกคน
ท้ายวีโอนี่
นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กด้วยนะครับ
ทำวิดีโอนะครับทั้งอัน